สวัสดีค่ะ ร้านโอ๋รักเหรียญนะคะ ร้านรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าพระเครื่องพระบูชา ลูกค้าท่านใดมีนะคะ ร้านเรายินดีประเมินราคาให้ฟรีนะคะ มีบริการถึงบ้านนะคะ หากมีจำนวนที่มากนะคะ หรือจะนำมาที่ร้านได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่นนทบุรีรัตนาธิเบศร์ค่ะ มีหน้าร้านชัดเจน ไม่มีการให้ลูกค้าโอนเงินก่อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีการทำใบรับรองค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถดูได้ทางโปรไฟล์เลยนะคะ ส่งรูปประเมินราคาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีการให้โอนเงินก่อน ไม่มีการให้ทำใบรับรองใดๆทั้งสิ้นค่ะ หากประเมินแล้วของลูกค้ามีราคานะคะ สามารถนำมาขายได้ที่หน้าร้านทำการนัดหมายได้เลยค่ะ ส่วนของเก่าอื่นๆนะคะ เช่น เครื่องเงิน เครื่องกระเบื้องลายคราม ถมเงิน ถมทองนะคะ เข็มขัดนาค ลูกค้าสามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้เช่นกันค่ะ ทางร้านโอ๋รักเหรียญยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ